ญา
ครับ
เสรีภาพ
ฮะ
ปริญญาสงบศึกอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยเราไม่ได้ทำสงครามกับเขานะแล้วเราไปลงนามกับเขาเนี่ยกลายเป็นเราถูกมัดมือมัดเท้าด้วย eye witness คือสหรัฐเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับครับ
เอออันนี้รายละเอียดมันกัณวีร์พอรู้บ้างไหม
ข้อ <coughs> พอก็เป็น declaration ก็คือการประกาศ
เออ เออ
ประกาศปฏิญญาครับก็คือว่าเรามีความเป้าประสงค์อย่างเดียวกัน
เออ
ในการที่จะมุ่งไปสู่สี่เรื่องนี้นะที่เขาไปเซ็นใหม่ครับวันนั้นที่ลงไปก็คือถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็มีการวิเคราะห์พิจารณาในเรื่องพื้นที่ที่มีปัญหาก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัว
อืม อืม อ่า อ่า
เป็น umbrella เป็นร่ม
อืม
ในการที่จะทำให้ตัวข้อสัญญาทวิภาคี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้กลับมาคุยกันได้ใหม่ แต่ว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยข้อดีมันมีครับข้อดีคือเราจะแก้ไขปัญหาบริเวณชายแดนให้ได้ระหว่างสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาในเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนต่างๆทั้งทางบกและทางทะเลและข้อที่ติงมาด้วยคือเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติตรงนี้จริงๆเนี่ยแหมผมเห็นว่าเราอาจจะ ไม่ได้หลงทางแต่จะช้าไปหน่อยหนึ่ง <coughs> เพราะว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับที่มีการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารและมีการปะทะกันการยิงกันจริงๆเนี่ย ผมว่าเราวิเคราะห์ผิด เราต้องวิเคราะห์ในภาพรวมในอนุภูมิภาคว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่สำคัญสำคัญก่อนที่จะมีสถานการณ์การข้อพิพาททางชายแดนที่มันคุกรุ่นมานานพี่บรรณวิทย์อยู่ในพื้นที่มานานแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ใช่
เราดูงานความมั่นคงครับเราเห็นครับว่าเรื่องเขตแดนเนี่ยทั้งสี่ประเทศที่เราติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องกรณีข้อพิพาทอยู่แล้วเราใช้เวทีการเจรจาในการพูดคุยเสียมากกว่าที่จะมีการเผชิญหน้ากัน
เออ
ไทยกัมพูชาเขตแดนเนี่ยผมจำได้พอผมเป็นเจ้าที่ตัวเด็กๆที่สมชเนี่ยครับก็พูดคุยอย่างยาวนานใช้ตัว เจ บี ซี ทางด้าน Joint Border Committee ที่ออกมาจากตัว เอ็ม โอ ยู ตรงนี้ในการพูดคุยแก้ไขปัญหาเชิงเทคนิค จี บี ซี เกิดขึ้นมาก่อน เอ็ม โอ ยู ไอ จี บี ซี เนี่ยพูดคุยระหว่างรัฐมนตรีต่อรัฐมนตรีเราพยายามแก้ไขมานานอยู่ดีๆทำไมมันถึงยิงกันขนาดนั้นอันนี้ก็ตกใจเพราะว่าพอดูจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเมื่อต้นปีพี่วรรณวิทย์ครับประเทศไทยใช้มาตรการสามตัด ในเรื่องที่จะปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ฝั่งเมียนมา เราสามารถตัดน้ำไอตัดไฟฟ้าตัดน้ำมันตัดโทรคมนาคมสัญญาณโทรศัพท์และสัญญาณอินเทอร์เน็ตในฝั่งพม่าได้อันนั้นเขาทำให้พวกอาชญากรข้ามชาติเนี่ยมันเห็นว่าเราเอาจริงในฝั่งพม่ามันก็เลยระดมทรัพยากรไปอยู่ภาคใต้ของประเทศเมียนมาก็คืออยู่ที่พญาตองซู หลังจากนั้นสถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายลงในฝั่งพม่า พวกนัดสะดุดนะครับที่เราคุยกันหลายครั้งในรายการพี่วรรณวิทย์นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ไอ้อาชญากรข้ามชาติแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์เนี่ยมันเบาบางลงจริงๆมันเงียบเพราะว่าไทยกับจีนร่วมมือกันไปปราบปรามเอาคนกลับไปประเทศจีนพอมันเงียบเสร็จปั๊บ ผมว่าไอ้อาชญากรข้ามชาติที่มันมีเงินเป็นล้านล้านบาทอยู่ในมือ มันมันโยนขึ้นไปนิดเดียวพี่บรรณวิทย์
ใช่
ล้านล้านบาทโยนไป สามสี่ พันล้านบาทให้ก่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบริเวณชายแดน